น้องๆนะครับนะ ตั้งแต่หวานนะครับ นะทั้งหวานทั้งน้องนกที่จะเกษียณพร้อมผมนะ รองผู้การทุกคนนะครับนะ ในปีงบหกเก้านะครับนะ เราจะต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็ปีหน้าก็จะท่านรองวสันต์ก็จะขึ้นผู้การนะพี่ก็จะได้รอส่งน้องพอดีแล้วพี่ก็เกษียณพร้อมกับท่าน ท่านรองนกนะครับนะผู้ทรงคุณวุฒินะครับนะนะก็เอาท้ายนี้ก็ในนาม พี่นะถือว่าพี่ใหญ่ก็ขอให้ ขออวยพรนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราก็มี องค์ พระธาตุนาดูนที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็คุ้มครองให้ทางพิชิตแล้วก็น้องผู้หญิงแล้ว ก้องแล้วก็น้องผู้หญิงที่ไม่มานะครับเดินทางไปรับตำแหน่งนะ โดยสมบูรณ์แบบนะแล้วก็ดูแล ผู้ใต้บัญชาในสังกัดใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามท่านประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะครับท่านรองผู้บังคับการ ท่าน หัวหน้าสถานีแล้วก็ ประธานแม่บ้านแล้วก็ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ต้องขอบก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้การแล้วก็ท่านประธานแม่บ้านนะครับที่ นัดทานข้าวแล้วก็มอบ เครื่องหมายยศให้วันนี้นะครับก็ก็ สำหรับ ผมเนี่ยอยู่สารคามนี่รอบที่สองนะครับรอบแรกก็เจ็ดปีนะครับแล้วก็ไปที่นครพนมปีเศษนะครับแล้วก็ปีแล้วก็กลับที่สารคามนะครับก็ แล้วเวลาที่ลงตำแหน่งรองผู้บังคับการนี่ก็เก้าปีสองจังหวัดนะครับก็ ก็หลายหลายคนที่เป็นหัวหน้าสถานีก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับก็ทำงานร่วมกันมาโปรดเกล้าเป็นผู้บังคับการกองกฎหมายและคดีภาคสี่นะครับก็ ก็คิดว่า จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับมีโอกาสครั้งหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสและวาสนาคงได้กลับมาร่วมทำงานกับตำรวจสารคามนะครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตค่ะให้ให้เอ่อผอไปส่งวันไหนคะ
คืออย่างนี้ครับหนึ่งถึงสามเนี่ยไปสัมมนาที่ที่กรุงเทพนะครับกลับมาคงเสาร์อาทิตย์วันจันทร์เนี่ยเห็นบอกว่าท่านผู้บัญชาการจะ ส่งมอบหน้าที่แล้วก็มอบนโยบายนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นวันอังคารนะครับถ้าท่านใดสะดวกก็เชิญทานข้าวที่ขอนแก่นนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ท่านต่อไปนะคะท่านผู้การอีกท่านหนึ่งนะคะท่านผู้การธวัชชัยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านผู้การนะครับท่าน ประธานแม่บ้านนะครับ ทุก ท่านรองผู้การแล้วก็หัวหน้าสถานี ท่านนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้การครับพี่ตุ๊กแล้วก็ ทุกท่านนะครับที่มาได้มา จัดงาน เลี้ยงส่งแสดงความยินดีกับ ท่านรองพิชิตแล้วก็ผมนะครับก็ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอบคุณ ทางท่านผู้การ ทางหัวหน้าสถานีนะครับ ที่ ได้ร่วมงานได้ทำงานที่สารคามเรามานะครับผมก็ อยู่สารคาม ในช่วงเป็นรองผู้การก็หกปีนะครับ ขึ้นครั้งแรกก็ที่ร้อยเอ็ดหนึ่งปีแล้วก็ ย้ายไปมุกหนึ่งปีแล้วก็กลับมาอยู่สารคามก็หกปีนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็เคยอยู่สารคาม ที่สภ.โกสุมห้าปีครับรวมที่ อยู่สารคามก็สิบเอ็ดปีนะครับก็มีความผูกพันกับสารคามนะครับ ก็คิดว่า ความความรู้สึกดีๆต่างๆเนี่ยยังยังคงผูกพันกับสารคามแล้วก็ พี่ๆน้องๆที่อยู่สารคามนะครับก็ คิดว่าคงจะได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับเยี่ยมเยียน หรือว่าถ้าใคร ไปประชุมที่ศูนย์ฝึกอบรมนะครับไป ไปกินกาแฟไปอะไรนะครับก็ได้ได้ คงได้เจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับยังยังมีความ ยัง มีความรู้สึกดีๆนะครับอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ คอยรอให้กำลังใจให้กำลังใจพวกพวกเราทุกคนนะครับในการปีหน้าก็จะมายินดีกับพี่หวานนะครับ ปีหน้ามายินดีกับพี่หวานแล้วก็คงจะได้มีโอกาสมาเลี้ยงส่ง พี่โง่นะครับ ก็พี่น้องอีกหลายท่านนะที่ในคำสั่งต่อไปเนี่ยก็บางคนอยากอยู่ต่อบางคนอยากย้ายก็มาก็ เราจะสังเกตว่าสารคามเราเนี่ย รองผู้การอยู่แล้วจะไม่ค่อยย้ายไปไหนครับรองยักษ์เนี่ยอยู่เจ็ดแปดปีไม่ว่าสมัยพี่ปื๊ด ท่านผู้การหนูเนี่ยอยู่กัน หกเจ็ดปีทั้งนั้นนะครับไม่ค่อยอยากไปไหนนะครับก็ขนาดรองยักษ์ไปแล้วก็อยากกลับมาอีก <laughs> นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่วัฒนธรรม
อยากกลับมา
อะไรต่างๆในสารคามเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกทุกอย่างนะครับผมเชื่อว่าพอเราไปไปคุยกับจังหวัดอื่นเนี่ย มาเขาจะยกอย่างตัวอย่างของสารคามแล้วว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการพี่น้องอะไรต่างๆมีความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับสหกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีการว่าต้องมา อะไรห้ำหั่นอะไรกันนะครับเป็นไปตามระบบทุกอย่างเนี่ยมันมัน มันอยู่แล้วมีความสุขนะครับใครอยู่แล้วก็อยากอยู่ต่อนะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็คงได้ได้มีโอกาส ได้พบเจอกันนะอีกสองปีผมก็ อำลาเหมือนกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ ทำงาน เพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาก ค่ะค่ะต่อไป ผู้กำกับเมืองนะคะจะมอบของที่ระลึกให้กับทั้งสองท่านค่ะ
ถ่ายกันดีกว่าถ่ายได้ถ่าย ถ่ายได้ถ่าย
บางท่านก็มอบไปแล้วนะคะบางท่านก็จะรอมอบวันสองท่านเดินทางนะคะสำหรับท่านผู้การก้องทราบว่าจะเดินทางวันที่สี่ใช่ไหมคะ ค่ะ วันวันที่สี่นะคะของท่านผู้การก้องเป็นวันเสาร์ที่สี่ค่ะท่านผู้การยักษ์เป็นวันอังคารที่เจ็ดนะคะ
เนื่องจากว่าวันวันที่หนึ่งสองสามเนี่ยผมแล้วก็ท่านผู้การ การยักษ์ด้วยก็ต้องไปสัมมนาที่กรุงเทพนะครับ ก็จะ แล้วก็ สี่ห้าเนี่ยเป็นเสาร์อาทิตย์วันที่หกมาเนี่ยคือผมศูนย์ฝึกก็ต้องรับท่านผู้จัดการส่งมอบหน้าที่แล้วก็มอบนโยบาย ซึ่งหัวหน้าโรงพักก็คงต้องไปไปร่วมพิธีด้วยนี้ผมก็เลยจะไม่มีเวลาที่ต้องไปเตรียมดูแล เรื่อง สถานที่ต่างๆด้วยก็เลยขออนุญาตจะเดินทางวันเสาร์ที่สี่นะครับช่วงเช้าประมาณเก้าโมงก็จะมาไหว้พระนะครับที่ที่ ที่พจวแล้วก็เดินทางถ้าท่านใดสะดวกครับก็ก็เรียนเชิญนะครับก็เอาตามที่สะดวกเลยครับครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะทั้งสองท่านนะคะ
ครับ